สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนะคะ เจ้าพ่อปากแดงงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้ เด่นอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้า ปลุกที่เด็ดเจ้าพ่อปากแดงสองสามตัวนี้มักจะเข้าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เด่น6 2 5นะคะ ที่เด็ดเจ้าพ่อปากแดงเนาะ6 2 5มาดูเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดง มา9นะคะ มา9มา9เด่น6หรือ9เนาะก็จะมี6 7แต่ว่าเอ๊ะชอบ2นะคะ2ก็ยังมาอยู่นะ ตัวจับคู่ของทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดงมักจะเข้านะคะ เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงเลขแม่นบนมา3จอมขมังเวทมา7นะคะ มา7ส่วนเลขล่างของจอมขมังเวทมา0นะคะ มา0กล้าท้าพิสูจน์ล่าง จอมขมังเวทมา0นะคะ มา0มี05อันนี้ก็มา0เหมือนกัน20 40แล้วก็90เนาะเลขแม่นบนกับเลขแม่นล่างมา6นะคะ แม่นล่างมา6แม่นบนมา3เจ้าแม่ตะเคียนทองมา6ตัวโน้ตพยากรณ์เลข249ล่างมา570แต่ว่าแอดชอบเอาเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงไปพิจารณาเนาะ ก็คือเอาไปเปรียบเทียบกับ แม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนทองนั้นมาบนมา6ล่างมา0เส้นทางรวย บนมา2ล่างมา6มา47นะคะเนี่ย เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนี้ ตัวเด่นของเขามักจะเข้านะคะ ตัวเด่นของเขามักจะเข้า งวดนี้เด่น9นะคะเด่น9เด่น2เนาะ นี่ค่ะเด่น9เด่น2เด่น2จะมี27 22 24 26นะคะ ถ้าเด่น9ล่ะ9ก็ ตัวนี้นะคะมันตัวเล็กเนาะ มี91นะคะ91 94นะคะเด่น9 91 94แล้วก็96ถ้าเด่น6ก็มี62 64แล้วก็67ตัวน้อยๆนี่แหละเป็นตัวเด่นมักจะเข้าเนาะ ส่วนมากเขาจะเด่น2แล้วก็เด่น9โดยเฉพาะเลข27 29เนาะ27 28 29 28 29นะคะ นี่22ก็22ก็มี29ก็มีนะคะ ทิวใบไม้247มาดูเลขเจ้าแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนทองนะคะบนมา6บนมา6ล่างมา0เราก็เลยเอามาพิจารณาที่ตรงนี้ ตรงกับเจ้าพ่อปากแดงก็คือ0660เนาะ6226 6556 ถ้าเราจะเอาไปพิจารณาโดยเฉพาะเลข 9229 เนาะ งวดนี้เลขแม่นบนจะเข้าหรือไม่เนาะแม่นบนมา3นะคะ แม่นล่างมา6ส่วนมากจะมา92กับ62เนาะ แม่นล่างมา5อันนี้มา0จะเป็น05ถ้า05มานี้ ไม่น่าจะมานะ0เนี่ย มา2งวดต่อกันแล้ว แต่ว่า9เป็นตัวเด่นของเจ้าพ่อปากแดงนะคะ9เป็นเลข 9เป็นเลขเด่นของเจ้าพ่อปากแดง ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ โดยเฉพาะ92แล้วก็เลข69เอาไปพิจารณานะคะ เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้ เด่น9นะคะเด่น9ตัวจับคู่ของเจ้าพ่อปากแดงก็มักจะเข้านะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงอย่าลืมนะคะ2กับ9แล้วก็2กับ6เอาไปพิจารณาได้เลยจ้า